แบบว่าช็อตอย่างเงี้ย
ทีนี้เลยหายเปียก เปียก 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 ขอบคุณค่ะ น้องบอกโอ้
เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือขี้เหร่แล้ว
เหนื่อยแล้ว อะไรนะคะ
เมื่อกี้คือขี้เหร่แล้ว
เมื่อกี้คือทำให้ดู
อ่า
ทำให้ดู โอเค
มา อ่ะสี่นาทีเราดันยอดให้พี่แพนไปถึงหนึ่งล้านได้ไหมทุกคนจับเวลาค่ะของเติมเรียบร้อย
มาเจอมาเจอกันตอนบ่ายค่ะ มาเจอมาปลุกน้องถึงที่บ้านเลย
โอ้ยหนูตื่นรอพี่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
นี่ไงเออ
ใช่พอรู้ว่าพี่มาก็คือพร้อมเลยวันเนี้ย
พร้อมเลยไงเก่งมาก
ใช่ค่ะพร้อมเลย
เคล็ดลับทำยังไงไลฟ์ได้ทั้งวันทั้งคืนบอกพี่หน่อยสิ
โอ้โหพี่แพน
มีอะไรโดบบ้าง
มันก็สินค้าบางทีเราก็ตัวพอเรารู้ว่าเออตัวไหนเหมาะกับเราเราก็ซดกินซดกินวันเนี้ย
เออ
วันหนึ่งเหมือนไฟ
เติมทั้งวัน
ไฟเบอร์แปดเจ้าก็กินไปแปดห่ออะไร
ตอนนี้เก่งมาก ขอส่งกำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอส่งกำลังใจค่ะ และทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ด้วยค่ะ
โอ้โห
วันนี้คือจริงๆเชื่อว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปทั้งวันเลยแหละ
ค่ะ
มันจะมีอะไรดีๆให้ได้ชมกันนะคะแต่ว่าขอเริ่มจาก
ใช่
จิว เอส ทั้งสองตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้น้องบอกว่านี่เป็นโปรเปิดใจจริงๆนะ กับโปรคอร์สหนึ่งเดือนนะคะ
ค่ะ
สามกล่องของเรานะคะ ใครที่อยากจะแบบนี้ช่วยเร่งของการเผาผลาญนะคะ แล้วก็เอวสับๆนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทปกติ
อ๋อตะกร้าไหนอยู่
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดพิเศษเหลือ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โอเค
ตอนไหนอ๋อพอผ่อน
ไม่ได้ด้วยเหรอคะอ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
ตายแล้ว โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่า
อันนี้ทีม TikTok ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ดิว
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้ งั้นไปโปรตีน เป็นโปรตีนดีกว่า
อ่า
ได้ได้
เดี๋ยวรอตะกร้าสักครู่นะคะ
โอเค อ่ะอันไหนนะคะ
พี่แพนยังเล่นละครอยู่ไหมคะ
เล่นค่ะ แพนเล่นอยู่ตอนนี้เอ่อถ่ายของช่องโมโนเพิ่งจบไปค่ะ เรื่องมหกรรมมนุษย์ค่ะ
เรื่องอะไร ขอเห็นด้วยตาเนื้อได้ไหมคะ
มหกรรมมนุษย์จริงๆเล่นตั้งแต่เด็กจนโตจนเรื่องนี้เล่นตั้งแต่เด็กจนแบบ
แบบว่าเวลา อยากเห็นเวลาพี่แพนแบบแสดงละครมันด้วยตาเนื้อเลยนะคะ
แก่เลยอะ
แบบว่า
พี่จะเล่นกับน้องเจนนี่เหรอหรือไง
เราเราเราลองด่าหนูแบบว่าเวลาแสดงละครแบบว่าโกรธอะไรเงี้ยเหมือนอ่าหนูเป็นขโมยบ้านพี่อะสมมติ
หนูเป็นขโมยบ้านพี่เหรอ
เอาใหม่หนูไปแย่งแฟนพี่ดีกว่าเพราะว่าหน้าตาหนูก็พอที่จะแย่งได้อยู่
เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ทุบเลย
อืม ไปด้วย
รักค่ะ รักค่ะ
ไปด้วย
รักค่ะ ไม่เอานะเราไม่ใช้ความรุนแรงกัน
โอเค
เออเราพูดกันซอฟ
แต่ว่าพี่แพนแบบเรื่องแรกของพี่แพนในชีวิตคืออะไรนะคะ
ๆสืบสาวราวรักค่ะ
อ๋อที่เล่น
ตอนพี่สิบหกตอนนั้นเจนนี่ต้องอายุเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะถ้าห่างกันเจ็ดปี
สิบหกปีสิบสี่
เออ
แต่ว่าหนูดูพี่เรื่องแรกคือพลิกดินสู่ดาว
พลิกดินสู่ดาว อ่าอันนั้นคือเรื่องเรื่องที่สองค่ะเป็นแบบ
อ๋อ
ละครเพลง ตอนนั้นคือร้องเพลงยัง
หนูยังค่ะพี่อะร้องก่อนแล้วก็หนูอะอยากหนูก็มี
ยัง หนูมีความชอบเรื่องการร้องเพลงเหรอ
มี passion ในการทำค่ายเพลงเหมือนพลิกดินสู่ดาวไงคะ
อ่าเอาคนเข้ามาออดิชั่นอย่างนี้
ที่แบบว่าเอาเด็กมารวมกันใช่
โอเค
ตอนนั้นพี่พูดเหน่อด้วยเนาะในเรื่อง
จริงๆ พี่ตั้งใจจะพูดเป็นเป็นสุพรรณนะ แต่ไม่รู้ว่าพี่เหน่อเป็นภาษาอะไร
เออเป็นนู่นเลยค่ะเหน่อแบบว่า
เพี้ยนเลยใช่ไหมคะ
ออกไปทางข้างบ้านนี่เนาะล้อเล่น พี่แพนพูดถูกต้องแล้วดีที่สุดแล้ว
ใช่ขอบคุณค่ะ
อ่ะกดตะกร้าเลยตะกร้ากลับมายังจ้าทีมงานจ๋าสักครู่เดียวนะคะดูความสวยของพี่แพนเค้กไปก่อนทุกคนอยากสัมภาษณ์อะไรไหมเดี๋ยวเจนนี่สัมภาษณ์ให้ไหนๆก็พี่แพนมาแล้ววันนี้พี่แพนใส่โพเอมรอบหน้าขอเห็นพี่แพนแบบว่า
ได้ค่ะ อุ๊ย เอาแบบตะกร้าแตกเลย ค่ะ จริงๆแล้วพี่แพนจะใส่ชุดสีแดงที่อยู่ในห้องดำมาที่มันเป็นสุ่มแบบนี้ แต่พี่แพนเกรงใจเพราะว่า <laughs> มาเยี่ยมที่บ้านน้องพี่แพนเกรงใจ พี่แพนก็เลยอันนี้เป็นเซตมินิแทน
ได้ยินไหม อะ
นี่เป็นเซตมินิ
โอ้มินิ
เป็นเซตมินิใส่มาปลุกน้องถึงบ้านเลย
สวยมากเลยค่ะพี่รูขุมขนก็ไม่มี
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ตะกร้าอะไรขึ้นอยู่ไหมคะ
ไปต่อไหมคะ ตอนนี้เราขึ้นตะกร้าอะไรอยู่คะ เรามีโปรตีนนะ
โปรตีนค่ะ
อ่า
โปรตีนนะคะ วันนี้โปรดีมากๆเลย สองกระปุกแถมแก้วด้วยนะคะ
โอเค
คือพร้อมทานได้ทุกที่นะคะ แก้วนี้ประมาณนี้ไซส์นี้น่ารักมากเพื่อความแข็งแรงนะคะ โปรตีนกับ จี เอส Plant Based Protein ค่ะ No sugar low sodium นะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยอ่าแล้วก็มีให้กันทั้งหมด
ค่ะเออ
สามรสในวันนี้นะคะ มีชาไทย มีกาแฟ แล้วก็มีนมฮอกไกโด ทุกรสดื่มง่ายไหมคะ
ดื่มง่ายมากค่ะจากใจคนที่ไม่ค่อยชอบโปรตีนกับการกินกาแฟเมื่อกี้คือบอกเลยเป็นรสชาติที่ทุกคนทานได้แล้วก็โปรตีนเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะถ้าคุณแบบว่ามีเป้าหมายที่จะทำให้คุณสวยขึ้นจริงๆอ่ะคือร่างกายคุณต้องการโปรตีนหนักมากถ้าคุณไม่มีโปรตีนคุณก็จะแบบทำแบบไม่ถูกต้องด้วย
อ่า อ่า ค่ะ จริงๆมันก็คือเสริมการความแข็งแรงแหละเนาะ เพราะว่า
ถูกต้อง
ลำพังการโอเคกินข้าวให้พอครบห้าหมู่ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอมันอาจจะยังไม่พอสำหรับทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ใช
เราใช้ร่างกายเยอะเนาะก็ต้องเสริมเข้าไปด้วย
่ ใช
ซ่อมแซมฟื้นฟูด้วยนะคะ
่
ซึ่งโปรตีนสำคัญมาก ซึ่งของ จี เอส ค่ะเราคิดมาหมดแล้วให้ได้ในปริมาณที่สมดุลนะคะ ต่อความต้องการของร่างกายด้วย
ใช่แล้วก็โปรตีนนี้นะคะเจนนี่กับพี่แพนเค้กนะกินทุกวันทุกวันจริงๆค่ะ
อ่า เลยแข็งแรงแบบนี้ไงคะ
อือหื
เอาสองกระปุกเท่าไหร่คะน้องเจนนี่
อ สองกระปุกวันนี้นะคะแถมแก้วหนึ่งใบทุกออเดอร์เลยได้เก้าร้อยเก้าสิบไปเลยค่ะ
อ่า
อ่าก็คือตกกระปุกหนึ่งคือห้าร้อยบาท
ค่ะ
คุ้มค่ามากๆนะคะกระปุกละห้าร้อยแต่ได้ความสวยแบบพี่แพนแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะผลลัพธ์ที่ขึ้นอยู่นะคะตอนนี้พี่แพนคือแบบสวยมาก
พิเศษสุดในวันนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเมื่อกี้ จี เอส นะคะ กับโปรคอร์สหนึ่งเดือนสามกล่องเนาะ ปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ให้ทุกคนอีกสามร้อยออเดอร์สุดท้ายแล้วนะโปรพี่แพนนะ
อ่า สามร้อยออเดอร์สุดท้ายตายแล้ว
ถ้าใครยังไม่กดนะคะเราก็จะไม่มีโปรนี้แล้วเพราะว่าวันนี้นะคะ จี เอส เนี่ยมาที่เจนนี่บอกว่าการที่จะเข้ามาในไลฟ์กับเจนนี่ได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องราคาพิเศษเท่านั้น
ค่ะ
และวันนี้พี่แพนก็คือหั่นมาให้แบบให้ทุกคนได้กินให้ทุกคนได้ลอง
ให้สุดๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้ว่าดร.จิวเองเขาตั้งใจมากๆที่จะ <laughs> ที่จะทำสิ่งที่แบบหมายถึงว่าตอบโจทย์จริงๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตัวนี้เลย จี เอส นี่
นี
โชว์โชว์โชว์เลยนะคะมา
่ จีเอส นะคะจำไว้ด้วยอยากสวยแบบพี่แพนต้องทาน
จี เอส ค่ะ
เอ๊
แล้วก็ จิว เอส Plant Based Protein นะคะ เพิ่มความแข็งแรงด้วยเหมือนกันนะคะดื่มง่ายใครที่มีข้อจำกัดของร่างกายต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ลองเปิดใจดูก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้โปรของเราก็คือ สอง กระปุกนะคะ แถมแก้วด้วยนะคะ ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ่ะอีกสองร้อยห้าสิบบ้านเท่านั้น
เราจะรู้เลยเหรอคะว่าเขาจะเหลือกี่บ้านอ่ะ
ใช่ค่ะหนูจะให้แบบว่า real time เป็นแบบนี้เลย
สุดยอดมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
วันนี้พี่แพนมาก็คือ
ขอยกถ้วยมอบถ้วยให้หนูเลย
เช้าเช้าเนาะเราจะไปแบบเกือบล้านแล้วดีใจจังเขาเรียกว่าประเดิมได้สวยมากค่ะ
เก่งมาก เปิดงานนะคะเปิดงานเปิดงานค่ะ
เปิดงานได้สวยมาก วันนี้พี่แพนเปิดงาน ให้นมทานโปรตีนได้ไหมคะพี่แพน
ให้นมทานโปรตีนได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ได้เนาะเพราะมันแข็งแรง
คุณแม่ก็ต้องเสริมเนาะใช่ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่หมายถึงว่าเป็นอันตรายนะคะก็ให้
ใช่ เขาบอกว่ารับหนึ่งชุดค่ะ
รับหนึ่งชุดค่ะ เย
พี่ขาเขาบอกว่าโปรสามกล่องยังมีไหมคะ
้
ลูกค้าบอกว่าเหมือนจะ
จิวเอส ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งนาทีจะเป็นสี่กล่องแปดเก้าศูนย์
จิว เอส Pro สามกล่องมีค่ะ ฮะ
อ๋อ ก็คือได้อีกร้อยคนสุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสี่กล่องแล้ว
โอเค อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นถ้าใครงบน้อยกดสามกล่องตอนนี้
โอเคสามกล่องตอนนี้หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะ แค่วันละสองแคปซูลนะคะ เพื่อสิ่งที่ดี
เพื่อสิ่งที่ดีค่ะ
ในอนาคตสวยขึ้นงานก็เยอะขึ้นโอกาสก็มากขึ้น แล้วเราก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะทุกคนนะคะ
ที่สำคัญต้องดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช่ดี
ของเราและคนที่เรารักด้วย
ไปออกงานที่ไหนต่อคะวันนี้
อะไรนะคะพี่
พี่แพนมีคนอยากดูพี่แพนเล่นบ่วงหงส์อ่ะ
พี่มาเพื่องานนี้เลยค่ะ
แล้วก็กลับไปใส่ชุดนอนเหมือนเดิม
แล้วก็กลับไปทำงานต่อ
อ๋อล้อเล่น
แต่พี่ต้องไปหาชุดนอนหมีแบบน้องบ้างแล้วแบบน้องเจนนี่บ้างแล้วน่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูซื้อไว้ให้ค่ะ รอบหน้า รอบหน้าหนูใส่ชุดนอนหมีกับพี่
โอเครอบหน้านะได้จัดไป
ได้ค่ะ แล้วหนูซื้อไว้ให้
เป็นเอ่อปาร์ตี้ชุดนอนกันนะคะนิดนึง
เออเขาบอกว่าตอนนี้สามกล่องหายไปหรือเปล่าอะใครกดสามกล่องได้บ้างบอกเจนนี่หน่อย
อ่า สามกล่องยังทันไหมคะสามกล่องปกติเก้าร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ใช่อะอีกร้อยห้าสิบแล้วนะ
อีกแค่ร้อยห้าสิบเท่านั้นเหรอคะ
ร้อยห้าสิบคนเท่านั้นที่จะซื้อของของพี่แพนเค้กได้นะคะ
โอ้
บอกเลยว่าต่อให้เป็นพี่แพนเค้กเนี่ย เราก็ให้ได้แค่นั้นละ
เลิศอะแล้วยังไงขอมากกว่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะพี่เอาไป กี่บ้านดีคะ
อะไรนะ
กี่บ้านดีคะ เออ
อยากได้เพิ่มเท่าไหร่คะใครยังไม่ได้ส่งมาแล้วค่ะใครกำลังรออยู่รีบส่งมาเร็วน้องกำลังใจดีแล้วตอนนี้เร็ว
เออ ใจดีกับพี่แพนเสมอ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หน้าเหมือนเว่า
เป๊ะอะผมผมทรงเดียวกันเป๊ะ
ใช่ค่ะ เคยเจอพี่แพนตอนที่อยู่นครศรีแล้วพี่แพนไปไปโชว์ตัวกับคุณแม่
เป๊ะมาก เป็นคนนคร
เป็นคนค้อนพี่
ตอนนี้มีโปรใหม่ค่ะสี่กล่องแปดร้อยเก้าสิบค่ะ
เป็นคนคอน
เฮ้ย
อ๋อ
สี่กล่องนี่คุ้มนะ
สี่กล่องแปดร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
สี่กล่องแปดเก้าสิบ
นั้นหกร้อยเก้าสิบโอเคตอนนี้เป็นสี่กล่องนะคะในราคาหกไม่แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ่ะพี่แพนค่ะ
จ๋ามา
เห็นไหมคะว่าเราไปที่แปดร้อยแปดสิบคนแล้ว
ค่ะ
เราให้อีกร้อยสิบห้าคน
อีกแค่หนึ่งร้อยสิบห้าคนเท่านั้นนะคะกับโปรดีๆแบบนี้นะคะสี่กล่องแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สี่กล่องที่ทานได้กี่วันนะคะพี่
สี่กล่องทานได้จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่ง สอง สาม สี่เกือบเกือบเดือนเนาะเดือนเนาะประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่ามีสิบแคปซูลต่อหนึ่งกล่อง
โอ
อ่าแล้วถ้าเรากินวันละสองแคปซูลก็จะได้ประมาณอาทิตย์อาทิตย์ละกล่องอ่าเกือบเดือนค่ะสี่กล่องนี่เกือบเดือนเลยซึ่งในราคาแปดร้ร้อยเก้าสิบ
้ เอ ออาทิตย์ละกล่อง อุ้ย
บาทค่ะ
เขาบอกว่ากินแล้วสวยเหมือนพี่ไหม
กินแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยลูกด้วย
เฮ้ยหกสิบบ้านสุดท้า
โอ๊
ยเร็ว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 
ยแล้วแล้วแล้ว อุ้ยใส่หมวกให้ด้วย
กดอีกหกสิบบ้านเท่านั้น
พี่อยากได้ดอกกุหลาบอีกอะค่ะ
อืมว่างไหมคะวันนี้ว่างทั้งวันมาช่วยอะไร
ช่วยอยู่ด้วยเหรอ ให้น้องโซโล่เลยขอบคุณมากค่ะน้องเก่งมากค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสี่กล่องแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามาไวเพราะเราเริ่มปรับแผนเป็นตลาดเปิดเที่ยงไปถึงเที่ยงคืนละเพราะพอบางทีพอไปตีสามตีสี่หนูอะ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวยมแล้วไม่ได้เล่นกับลูกเลยพี่แพน
จริง จริงเสียงหายไปเลย
คือ ใช่ค่ะเจ็ดวันติด
หนูพักเบรกเวลามีสักช่วงหนึ่งเอาลูกมามามาแบบได้เล่นก่อน
มันก็มีบ้างที่แบบว่าโอเคเวลาเรา relax อย่างเงี้ยก็เอาเข้ามาแต่ถ้าเป็นช่วง
ค่ะ
peak peak หนึ่งทุ่มสองทุ่ม relax ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าพี่ๆก็คือแบบพี่ๆดาราแบบช่วง peak เลยพี่แพนต้องมาเวลานั้นบ้างนะคะวันหลัง
ช่วงพีคเลยใช่ไหม อ๋อ พี่ต้องมาค่ำเหรอพี่ก็ง่วงเหมือนกัน
ใช่มาบ้าง อุ้ยพี่แพน
งั้นพี่จะใส่ชุดนอนมาไลฟ์เลยได้ไหมอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ทุกคนตอนนี้พี่แพนเค้กนะคะคือตอนแรกอ่ะเจนอ่ะตั้งใจจะไลฟ์บ่ายสองแต่วันนี้อยากให้ airtime พี่แพนให้มากที่สุดเพราะพี่แพนให้เกียรติมากับพวกเรา
เป็นเกียรติมากค่ะ
นะคะ คือตอนนี้เราไปที่พันบ้านแล้วแต่หนูอยากให้ทุกคนเขาดาวหนึ่งล้านบาทไปกับพี่แพนเค้กได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เขาดาวหนึ่งล้านบาท
มาเร็วเขาดาวเห็นแต่ จริงๆต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้เห็นแบบเขาเรียกว่าเป็น in แบบ insight ข้อมูล
ใช่ค่ะมีอะไรปรึกษาให้หนูไปที่บ้านได้นะคะ
แบบนี้เลยอ่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะคิวละล้านค่ะพี่คิวนี้
คิวละล้านเลยเหรอคะเลิศไปอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มาหาที่บ้านก็ได้ แม่
นี่ถ้าแฟนหนูลงมามีบ้านแตกอ่ะ
หรอ
ใช่เดี๋ยวเขาถ่ายหนังเสร็จติดติดเจ็ดโมงเช้า
ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
แรงตายทีพีเราแรงตายกันป่ะ
ฮะ แรงตายเลยจริงๆพ่อเป็นคนใต้นะคะพ่อเป็นคนยะลา
เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ยคนวันเดียวกับหนุ่ยเลย
หนูเป็นคนนครนี่
อ๋อใช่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  เอาโทษค่ะเอ้ยสองหมื่นแก้
มันพูดว่าไงคะ ได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
อีแบ
มาเร็วทำยอดกันแล้วค่ะ
น ทุกคน
ขอขอหัวใจดอกไม้จริงๆอ่ะวันนี้มากับสอง Product นะคะมาเต็มๆต้องขอบคุณน้องด้วยนะคะเพราะวันนี้จิวเอสที่เป็นแบบเม็ดนะคะ
เย้ ตอนเช้าเช้าวันนี้หนูมันๆเลย
อ่า
ถ้าวันนี้สองร้อยคนทำยอดคนละหนึ่งล้านหนูจะได้เป้าสองร้อยล้าน
ฮ่า
หนูจะทำให้ได้เพราะวันนี้หนูมีผู้ติดตามครบยี่สิบล้านเป็นครั้งแรกในชีวิต
ว้าวดีใจด้วยค่ะพี่ต้องพูดว่าไงเป็นภาษาใต้แบบขอบคุณมากๆค่ะสำเนียง
ขอบขอบใจโบซูนะ
ฮะ
ขอบใจโบซู
ขอบใจโบซูแปลว่าอะไร
ทำไมชัดอย่างนั้นอ่ะพี่
ฮะ
ขอบคุณพวกเธอ
อ๋อขอบใจโบซู
เตมาช่วยกอด
แต่มาช่วยกอด
จิวเอส
จิวเอส
ไอ้น้องเพน
ให้หนองแพน
ปั่นพรื้กันแล้วแต่
ปันปรือกันแล้วแต่
ถ้า กินดี
ถ้ากินดี
กระบอกต่อ
ก็บอกต่อ
เจนนี่
เจนนี่
ช่วยจัง
ช่วยจังช่วยช่วยมากๆใช่ไหม
อ่ะ อ่ะอย่างนี้ค่ะอย่างนี้ใช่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 พี่
อ๋อช่วยจัง ช่วยจังเลยนะ
เออ
อ๋อ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเอ้ยแล้วขอบคุณนะคะ
เอ้ย พี่แพนขอบคุณค่ะ ปรบมือกับพี่แพนหน่อยเร็
ฝาก จี เอส ด้วยค่ะ
อุ้ยร้านแตกตั้งแต่หัววันสบายใจละ
สบายใจแล้วไหมโอเค
ดีใจมากค่ะ
ลุยต่อนะคะ
ใช่ค่ะค่าเสียหายเท่าเดิมนะคะของพี่แพนคิดแค่ห้าหมื่นบาทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดาราก็คิดเงินค่ะ
คิดหมดเลยอะค่ะ
มีแวตด้วยค่ะ
ว้าย
จ่ายตรงสรรพากรค่ะ
ตายแล้ว เออเรียกทีม จี เอส เข้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวมาอีกนะพี่แพน
เป็นเกียรตินะคะ เดี๋ยวได้เจอกันใหม่นะ
รอบหน้าใส่ชุดนอนคู่นะ
เอาจริงหรือเปล่า อ่านไลน์กรุ๊ปนะรอบหน้า
ไปแสนแบบ
โอเค
ลดนะ
โปรดีๆยังอยู่นะ ฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
เนาะ ขอบคุณค่ะเย้ถ่ายรูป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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยพี่แพนคะ
ถ่ายรูปกับน้องให้หน่อยนะจ๊ะ
พี่แพนเห็น ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max สีส้มซื้อสดไหมคะ
แล้วทำไมต้องอวดด้วยอ่ะ ยังไงอ่ะ ขิงหรอ ขิงหรอ
อ๋อเปล่าเปล่า
สิบเจ็ดไหมสิ
อ๋อ ก็ใช่สิบนาที ใช่เมื่อกี้เรียบร้อยค่ะเอาไว้ให้พี่แพนเฮ้ยขอเต้นขอถ่าย TikTok กับพี่แพนดีกว่า
มา มา ก็คือว่า TikTok จะเปิดยาวแบบนี้ไปตลอดเลย
ใช่ค่ะหนูเรียวๆ
แบบยาวๆอย่างนี้ตลอด
ใช่
เลิก
ถ้ามีถ้ามีโอกาสพี่แพนอะ เอ่อ ไปที่บูธได้นะคะเพราะหนูจัดงานมหกรรมที่รวมไลฟ์พันพันแบรนด์
ค่ะ โอ้
รวมแบรนด์รวมนักไลฟ์บูธละหนึ่งล้านจากสิบสองวันค่าเช่าที่ตกวันละแปดหมื่นหนูวนไปไลฟ์ให้ที่ร้านสองรอบแล้วก็แบรนด์ไลฟ์มาราธอนสิบสองวันเลยค่ะก็จะมีพี่ๆดาราแบบ co กัน match กันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใคร
ค่ะค่ะ จัดงานที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงคะ
กำลังดูว่าสถานที่ไหนเหมาะหนูเพิ่งคิดโปรเจกต์นี้ได้สองวันแต่ว่าลูกค้าจองจะครบพันแล้วค่ะ
ไอ้ย่า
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 พี่ต้องรีบจองคิวแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ ย
มามามาเต้นอะไรกับพี่แพนเดีย้
ตายแล วทำอะไรดีอ่ะ
เอ้ยนี่อบีบี เราจะไปเป็นเหรอ
พี่โอทำอะไรเนี่ย
อ๋อเมื่อคืนหนูแบบพี่โอก็ชอบหนูไง หนูแบบพี่อย่านะพี่โอมีพี่จันจิแล้วเล่นละครแล้วแกล้งล้มใส่หนู
นี่ไง
หนูก็ต้องรับเขาอย่างเงี้ยเราก็เกรงใจพี่จันจิสายตาพี่โอมันก็เก็บไม่อยู่
นั่นไง
ก็บอกแล้ว
ไม่ใช่ความผิดของเราเลย
ถูกหนูก็พยายามแล้วที่จะแบบ
เอายังไงดีคะ
อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะแค่แบบว่ายืนสวยๆแล้วก็ เล่นกล้องไปอ่า
โพสโพสเหรอคะ
โพสหน่อยพี่แพนโพส
ใช่ค่ะ
ได้เลยได้เลย
หน่อย
เอาเลย
อ่ะบี พร้อมนะคะ ไป
สามสอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่แพน
แท็กมาหน่อยนะ
สวยมากอาแท็กพี่แพน
แพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ค่ะ
มาเอามา
อุ้ยไปร้านสองแล้วอ่ะทุกคนอุ้ยตายแล้วร้านสองเลยค่ะพี่แพน
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเหรอคะหรือว่ายังไง
ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเอ่อตะกร้าที่อยู่วันนี้ลูกค้าเขาจะเห็นว่าที่หน้าโปรไฟล์หนูมีแบรนด์ไหนบ้างเขาก็จะผุดรันไปทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ถ่ายรูปได้ค่ะยังไม่จบไม่สิ้น
ได้เลยค่ะ พี่บอลถ่ายให้หน่อยนะ
เดี๋ยวชูยอดด้วยหนึ่งล้านตั้งแต่หัววัน
ปอนถ่ายให้เห็นเห็นยอดไหมเห็นยอดไหมโอเค
หันมา เห็นเห็นครับผมโอเคครับมาขออนุญาตกล้องนี้ครับพี่ชันหนึ่งสองสามครับ
อ่ะมาเห็นยอดกัน เอาไง
อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยคร
ขอับคุณนะค
บ
พอพี่แพนเดินเดิ
ค่ะ
ะ
นสับเดินสับออกมาได้ไหมคะเดินสับเออเดินสับ
เออเดินแบบว่า อุ้ยที่เขาบอกว่าพี่แบบเดี๋ยวหนูเปิดเพลงให้
เดินสับนิดนึง
หนูอยากเห็นอันเนี้ยอันนี้อยากเห็นส่วนตัวเลยไหนๆก็ไม่ต้องจ้างพี่มาแล้ว
เออ
นางแบบโลกอะไรนะนางแบบโลกนางแบบโลกต้องโชว์หน่อย
มาเดินให้ดูเลย
เพลงนางแบบโลกแฟชั่นโชว์
แฟชั่นโชว์ด้วย
แป๊บหนึ่งนะพี่พอดีหนูไม่มีพรีเมียมแป๊บหนึ่งนะ
พรีเมียมยัง
แป๊บหนึ่งคือหนูยังงงอยู่เลยว่าหนูเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนเนี้ย พี่แพนเค้กมาบ้านเลย
หนูเก่งมากเลยนะคะ
อุ้ยหนูดีใจนะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงอันนี้แฟชั่นโชว์ทุกคน
แล้วพี่ต้องเดินตรงไหนนี้พี่เออ
เดี๋ยวหนูเลื่อนไปหน้านิดนึง นี่เราอยากทำอะไรเราทำได้หมดเลยพี่แพน
เลิศมาก
ตกใจค่ะนี่ดีนะไม่นั่งพื้นวันนี้ดูชุดพี่แพนสิ แทบบ้า เอาไป อ๋อสักครู่ค่ะไม่มีพรีเมียม
Next holiday trip starts with trip dot com. Explore the culture.
มีโฆษณาหนึ่งค่ะ
Explore the cool.
โอเครอรอได้ค่ะ รอ ได้
Explore Khao Yai
รอห้าวิ
กูจะบ้า
พี่ขออนุญาตนั่งบนโซฟานะคะ
Please welcome. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave
เอาเลยค่ะ
I said I'd catch you if you fall. And if they laugh, then no. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage of me. Tell me how it feels. Sitting up there, getting so high, but too far away to hold me. You know I'm the one who put you up there. Name in the sky, does it ever get lonely?
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะพี่แพนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เจอกันค่ะ สู้ๆค่ะ
โอ้ย สวยเนาะ สวยเหมือนไม่มีอยู่จริงอะสวยแบบสามสิบกุมภาพันธ์อะสวยแบบมกราพันธ์อะไม่มีอะ อุ้ยจะล้านสามแล้วแกรถ จี เอส ทำถึงเช้าๆไปค่ะวันนี้ถ้าถ้าเรารันได้เร็วถึงสองร้อยแบรนด์นะคะเราอาจจะมีว้าวผู้ติดตามยี่สิบล้าน คุณคะ
ค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ขอโทษ
ล้อเล่น ทุกคนเห็นเจนนี่ไหม ขอบคุณ TikTok นะคะ พี่
โอ้
ทุกคน ผู้ติดตามยี่สิบล้านแล้วนะคะ ซึ่ง
ซึ่งซึ่งวันนี้เราสองร้อยล้าน
ทุกคน อะ
สองร้อยล้านวันนี้
เอายอดขายสองร้อยล้านงั้นเรารันให้ได้สองร้อยแบรนด์เลย
ใช่
ดูวุ่นวายมากแต่เช้าเฮ้ยเปลี่ยนชุดดีกว่าเนาะ รู้สึก